อันยอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Tokyo Ghoul Break the Chains นะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูความสามารถของตัวละครใหม่นะครับ ก็คือตัวละครนี้นะ นี่เลยนะครับ ตอนนี้มีตู้มาให้เราเปิดแล้วนะครับ ก็เป็นตัวละครนะครับ Kosuke นะครับ Hoji นี่เองนะ ก็เป็นตัวสาย speed อีกแล้วนะ สาย speed นี่คือแบบเยอะมากๆนะครับผม แต่เรามาดูความสามารถของเขานะครับว่าเก่งขนาดไหนนะครับ ซึ่งถ้าใครมีคาเนกิแล้วไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะ หรือว่าเราไปเปิดจากตั๋วกาชาฟรีแล้วได้มาก็ เอาไปปั้นเล่นก็ได้นะ เพราะว่าตัวเขาก็มีความเก่งอยู่นะครับ มานะครับตัวละครอย่าง Kosuke Hoji เนี่ยเป็นตัวละครระดับ SSR นะครับ แล้วก็เป็นสาย speed อยู่ใน tag ของ CCG นั่นเองนะครับอยู่ในหน่วย CCG นั่นแหละนะครับ ส่วนความสามารถหรือว่า skill card นะครับผม ก็คือจะทำการโจมตีแบบ Splash นะครับ ใส่ศัตรู 160% ของค่า ATK หรือว่าค่าพลังโจมตีนั่นเองนะ ส่วนสถานะหรือว่าเอฟเฟกตัว Splash เนี่ยนะครับ น่าจะว่า Splash นะ นะครับ ก็คือเขาจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ 30% ให้แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับผมก็ ถือว่า ดีนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวตีเดี่ยวนะครับ แต่ว่า สามารถทำ damage เพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนปลดล็อก 6 ดาวใน การ์ดดาวเดียวก็ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมนะครับ แต่แค่ว่า จะ ค่าพลังตรง ในส่วนของเพิ่มเติมจะแรงขึ้นนะครับ 2 ดาวก็เหมือนกันนะครับผม มาดู 3 ดาวบ้าง 3 ดาวมีอะไรเพิ่มไหม 3 ดาวก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ จะเหมือนกันเลยนะครับ ความสามารถของเขาแค่ว่าถ้าเลเวลการ์ดเนี่ยเยอะนะครับ ก็จะทำความเสียหายได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วน Passive Skill นะครับ ก็ จะทำความเสียหายกับศัตรูที่มีเลือดต่ำกว่า 50% นะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะ Scorch นะครับ เป็นเวลา 2 turn ซึ่งสามารถ stack สถานะนี้ได้ทั้งหมด 2 stack นั่นเองนะครับ สถานะนี้ก็คือ จะทำความ จะเขาเรียกไงเขาเรียกว่าความเสียหายนะครับ ได้รับความเสียหาย 30% ของ ATK ของผู้ที่ใช้นะครับเมื่อเริ่ม turn หรือก็คือ เมื่อถึง turn ของศัตรูปุ๊บศัตรูที่มีสถานะ Scorch เนี่ยนะครับก็จะได้รับความเสียหาย 30% ของ ATK นะครับของATK ของเจ้าตัวโฮจินะครับผมก็เหมือนการติดพวกเป็น buff เผาไหม้นะครับนี้นะพวก buff เผาไหม้พวก buff พิษอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็น passive นะครับที่ปลด limit 3นะครับ ก็คือนะครับ จะเมื่อ สิ้นสุดนะครับเมื่อจบ turn นะครับของเรานะก็จะทำการ ลดนะครับค่าของการฟื้นฟูนะครับหรือว่าดูดเลือด ของศัตรู 15% นะครับซึ่ง เราสามารถ ใช้ได้ 3 ครั้งเนาะนะครับผมก็ อันนี้จะเป็นลดศัตรูทั้งหมดนะครับพวกศัตรูดูดเลือดหรือว่าจะฟื้นฟูเลือดอะไรเงี้ยนะครับก็จะลดไป 15% ใช้ได้ 3 ครั้งนั่นเองนะครับผม ต่อมาเป็น passive ที่ปลด limit 6นะครับผม passive นี้นะครับเมื่อเริ่มต้น turn นะครับเขาจะทำการ random นะครับ debuff ของศัตรูนะเพื่อที่จะเอาไป ใช้กับศัตรู นะครับแบบ random อีกทีหนึ่งนะครับเหมือนแบบ เรา ก๊อปปี้อ่ะเหมือนเรา copy debuff ของศัตรูตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาไปให้กับศัตรูอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะเป็นแบบ random นะครับผมประมาณนี้นะ ส่วนการปลด limit 9นะครับก็คือเมื่อ เจ้าตัวของโฮจิเนี่ยอยู่ในสภาวะของ power burst หรือว่า ตัวเขาเนี่ยได้การ์ด skill 3 ดาวนะครับเขาจะได้รับ ค่า critical นะครับ crit rate เพิ่มขึ้น 10% เป็นเวลา1 turn นั่นเองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับความสามารถของ Kosuke Hoji นะครับหลักๆแล้วตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ตีเดี่ยวนะครับแต่ว่าสามารถที่จะ ทำให้ศัตรู ที่เหลือนะครับ ได้รับความเสียหายด้วยแต่ว่าจะได้รับความเสียหายเบากว่าเนาะนะครับผมแล้วก็จะมีสถานะที่เรียกว่า มี2สถานะเด็กตัวนี้มีทั้งสถานะของ splash ที่ทำให้ศัตรูทั้งหมดได้รับความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ 30% ด้วย นะครับแล้วก็มีสถานะไม่เกียมหรือว่าสถานะของ Scorch นะครับที่ จะทำให้ศัตรูเนี่ยเมื่อเข้า turn ศัตรูปุ๊บศัตรูก็จะได้รับ damage 30% นะครับของพลังโจมตีนะครับผมแต่ว่าศัตรูเนี่ยต้องติดสถานะ Scorch ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของที่ทำการ สุ่ม debuff ของศัตรูนะ1ตัวแล้วก็ไปให้กับศัตรูตัวอื่นนะครับ แล้วก็มีการลดการฟื้นฟูด้วยนะครับตัวนี้ถือว่า passive ค่อนข้างหลากหลายนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าใช้จริงจะแรงประมาณไหนนะครับซึ่ง ผมก็ไม่มีด้วยนะครับต้องไปรอดูว่า การ์ดจากตั๋วฟรีจากกิจกรรมเนี่ยจะเปิดได้หรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความสามารถของ Kosuke Hoji นะครับผมก็ไว้ประมาณนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ